ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณคืออะไร เราจะต้องทำอย่างไรเพื่อจะได้เติบโตขึ้นฝ่ายจิตวิญญาณ ในวิดีโอนี้เราจะมาหาคำตอบไปด้วยกัน สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการยุคสุดท้ายในคำพยากรณ์ สิ่งหนึ่งเลยที่เราผู้เป็นคริสเตียนปรารถนาคือการเติบโตขึ้นฝ่ายจิตวิญญาณ ถ้าเช่นนั้นแล้ว วันนี้เราจะมาตอบคำถามสองคำถามด้วยกัน คำถามแรกก็คือ ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณเริ่มต้นขึ้นเมื่อใด และคำถามที่สองก็คือ เราจะต้องทำอย่างไรเพื่อจะได้เติบโตขึ้นฝ่ายจิตวิญญาณ ในพระคำของพระเจ้าได้เปิดเผยกับเราได้เข้าใจว่า การบังเกิดบนโลกนี้มีการบังเกิดอยู่สองครั้งด้วยกัน ครั้งแรกคือการบังเกิดฝ่ายเนื้อหนังของเรา และครั้งที่สองคือการบังเกิดฝ่ายจิตวิญญาณ และหลายคนมีการบังเกิดเพียงแค่ครั้งเดียว และไม่มีโอกาสบังเกิดครั้งที่สอง ดังนั้นแล้วการบังเกิดครั้งแรก หรือว่าเราเรียกว่าการบังเกิดฝ่ายเนื้อหนังนั้น เป็นการบังเกิดที่เกิดมาพร้อมกับอะไร ให้เรามาดูด้วยกัน สดุดีบทที่ ห้าสิบเอ็ด ข้อ ห้า แท้จริงข้าพระองค์ถือกำเนิดมาในความชั่ว และข้าพระองค์เป็นคนบาปตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา พระธรรมสดุดีกล่าวชัดเจนว่าเมื่อขณะที่เราบังเกิดมานั้นเราบังเกิดมาในความชั่ว ขณะที่เราอยู่ในครรภ์มารดาของเราเราก็เป็นคนบาปแล้ว ไม่ได้หมายความว่าเราได้กระทำบาปแล้ว แต่เราเกิดมาในธรรมชาติแห่งความบาป เรามีโอกาสทำบาปมากกว่าที่จะทำดี และพระคัมภีร์กล่าวชัดเจนว่าทุกคนบนโลกนี้ล้วนแล้วแต่เป็นคนบาป นั่นหมายความว่าด้วยการเลือกในขณะที่เราอยู่ในธรรมชาติแห่งความบาปนี่เอง เราเลือกที่จะทำบาปมากกว่าการที่จะทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้า พระคำของพระเจ้าได้เปิดเผยกับเราได้เข้าใจว่าการบังเกิดเช่นนี้เราเรียกว่าเป็นการบังเกิดฝ่ายเนื้อหนัง แต่มีการบังเกิดอีกแบบหนึ่งที่จะบังเกิดมาจากพระเจ้า ให้เรามาดูด้วยกัน ยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่สิบสองและสิบสาม แต่ทุกคนที่ยอมรับพระองค์คือคนที่เชื่อในพระนามของพระองค์นั้น พระองค์ก็จะประทานสิทธิให้เป็นลูกของพระเจ้า ซึ่งในฐานะนั้นพวกเขาไม่ได้เกิดจากเลือดเนื้อหรือกาม หรือความประสงค์ของมนุษย์ แต่เกิดจากพระเจ้า ในพระธรรมยอห์นได้บอกให้กับเราได้เข้าใจว่า การบังเกิดมีการบังเกิดหนึ่งที่เรียกว่าเป็นการบังเกิดจากพระเจ้า เริ่มต้นจากการที่มีความเชื่อและไว้วางใจในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ไว้วางใจในพระนามของพระองค์ คำถามก็คือว่าเหตุใดความเชื่อถึงสำคัญขนาดนั้น ความเชื่อเป็นจุดเริ่มต้นแห่งการบังเกิดใหม่ที่เราเรียกว่าเป็นการบังเกิดจากพระเจ้า อะไรคือเหตุผลนั้น พระบิดาได้อธิบายให้กับเราได้เข้าใจว่าความเชื่อนั้นสำคัญอย่างไร โรมบทที่ห้าข้อหนึ่งและสอง เพราะฉะนั้นเมื่อเราถูกชำระให้ชอบธรรมโดยความเชื่อแล้ว เราจึงอยู่อย่างสงบสุขเฉพาะพระพักตร์พระเจ้า ทางพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราโดยทางพระองค์เราจึงเข้ามายืนอยู่ในร่มพระคุณนี้และเราชื่นชมยินดีในความหวังว่าจะได้มีส่วนในพระสิริของพระองค์พระคำของพระเจ้าได้กล่าวชัดเจนว่าโดยทางความเชื่อนี้เองเราจึงได้รับการชำระให้เป็นคนชอบธรรมในสายพระเนตรของพระเจ้าและทำให้เรามีส่วนที่มันจะมายืนอยู่ในพระคุณของพระเจ้าผ่านทางความเชื่อนี้เองทำให้เรานั้น ดีพอที่จะเข้ามาหาพระเจ้าเมื่อเรามีความเชื่อในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าจึงทำให้เราได้เห็นได้ว่าในขณะที่เรานั้นบังเกิดมาในฝ่ายเนื้อหนัง การที่เราจะเข้ามาหาพระเจ้าได้อย่างแรกเลยคือเราจะต้องมีความเชื่อ เพราะการกระทำของเราความดีของเราพระคัมภีร์กล่าวชัดเจนว่าความดีของเรานั้นเปรียบเสมือนเพียงแค่ผ้าขี้ริ้วแต่สิ่งเดียวที่จะสามารถทำให้พระเจ้าพึงพอใจในตัวเราได้นั่นก็คือความเชื่อพระธรรมฮิบรูได้กล่าวถึงเรื่องนี้อย่างชัดเจนฮิบรูบทที่สิบเอ็ดข้อหก แต่ถ้าไม่มีความเชื่อแล้วจะไม่เป็นที่พอพระทัยเลยเพราะว่าผู้ที่จะมาเฝ้าพระเจ้านั้นต้องเชื่อว่าพระองค์ทรงดำรงพระชนอยู่และพระองค์ทรงเป็นผู้ประทานบำเหน็จแก่คนเหล่านั้นที่แสวงหาพระองค์พระธรรมฮิบรูกล่าวชัดเจนว่าหากไม่มีความเชื่อแล้วเราจะไม่สามารถเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าได้เลยดังนั้นแล้วการบังเกิดจากพระเจ้านั้นจะต้องเริ่มต้นจากความเชื่อเมื่อเรามีความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้านั่นคือจุดเริ่มต้นแห่งการบังเกิดในพระเจ้า แล้วการบังเกิดในพระเจ้าการบังเกิดฝ่ายจิตวิญญาณนั้นจะต้องกระทำอย่างไรองค์พระเยซูคริสต์เจ้าได้อธิบายให้กับเราได้เข้าใจว่าคนคนหนึ่งจะสามารถบังเกิดฝ่ายจิตวิญญาณหรือว่าบังเกิดในพระเจ้านั้นจะต้องกระทำอย่างไรยอห์นบทที่สามข้อห้าและหกพระเยซูตรัสว่าเราบอกความจริงกับท่านว่าถ้าใครไม่ได้บังเกิดจากน้ำและพระวิญญาณคนนั้นจะเข้าในแผ่นดินของพระเจ้าไม่ได้ที่เกิดจากเนื้อหนังก็เป็นเนื้อหนังและที่เกิดจากพระวิญญาณก็เป็นพระวิญญาณในการสนทนาระหว่างองค์พระเยซูคริสต์เจ้ากับนิโคเดมัสพระเยซูคริสต์เจ้าได้เปิดเผยกับนิโคเดมัสและเปิดเผยกับเราทั้งหลายทุกคนได้เข้าใจถึงความล้ำลึกแห่งการบังเกิดใหม่ในสายพระเนตรของพระเจ้านั่นคือการบังเกิดจากน้ำและพระวิญญาณ การบังเกิดจากน้ำและพระวิญญาณหมายความว่าอย่างไรเรารู้ดีว่าการสนทนาระหว่างองค์พระเยซูคริสต์เจ้ากับนิโคเดมัสพระเยซูคริสต์ได้กล่าวถึงว่านั่นคือการรับบัพติศมาเปาโลได้อธิบายเพิ่มเติมว่าการบังเกิดใหม่จากน้ำนั้นมีความสำคัญเพียงใดเพราะว่าการบังเกิดใหม่จากน้ำนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่พิธีกรรมพิธีหนึ่งเท่านั้นแต่เป็นการแสดงออกถึงความเชื่อที่เริ่มต้นจากองค์พระเยซูคริสต์เจ้าและสิ้นสุดในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าโรมที่หกข้อสี่เพราะฉะนั้นเราจึงถูกฝังไว้กับพระองค์แล้วโดยการรับบัพติศมาเข้าในการตายนั้นเพื่อว่าเมื่อพระบิดาทรงให้พระคริสต์เป็นขึ้นมาจากตายโดยพระสิริของพระองค์แล้วเราก็จะได้ดำเนินตามชีวิตใหม่ด้วยเหมือนกันพระธรรมโรมกล่าวชัดเจนว่าในขณะที่เราเข้าสู่พิธีบัพติศมาโดยการรับบัพติศมาในพระนามของพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้ว นั่นคือการที่เราได้เอาตัวเก่าของเราถูกฝังลงในน้ำเช่นเดียวกับองค์พระเยซูคริสต์เจ้าที่พระองค์ได้ทรงสิ้นพระชนม์และฝังตัวพระองค์และเมื่อพระองค์ฟื้นขึ้นจากความตายก็เปรียบเสมือนเมื่อเราลุกขึ้นมาจากน้ำและเมื่อเราลุกขึ้นมาจากน้ำในสายพระเนตรของพระเจ้าเราเป็นคนที่บังเกิดใหม่และเริ่มต้นใหม่ในองค์พระเยซูคริสต์เจ้านั่นคือการบังเกิดใหม่จากน้ำแล้วการบังเกิดใหม่จากพระวิญญาณหมายความว่าอย่างไร เปโตรได้อธิบายให้กับเราได้เข้าใจว่าในพิธีบัพติศมานั่นเองทำให้เราบังเกิดใหม่ในพระวิญญาณนั้นเป็นอย่างไรกิจการที่สองข้อที่สามสิบแปดเปโตรจึงกล่าวกับพวกเขาว่าจงกลับใจใหม่และรับบัพติศมาในพระนามของพระเยซูคริสต์ให้หมดทุกคนเพื่อพระเจ้าจะทรงยกความผิดบาปของท่านทั้งหลายและพวกท่านจะได้รับของประทานคือพระวิญญาณบริสุทธิ์เปโตรได้อธิบายให้กับเราได้เข้าใจว่าเมื่อเราลุกขึ้นมาจากน้ำในพิธีบัพติศมานั้นพระเจ้าจะทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้กับเราพระวิญญาณบริสุทธิ์จะมาเริ่มต้นงานใหม่ในชีวิตของเราซึ่งเราเรียกชีวิตนั้นว่าชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณ ดังนั้นแล้วชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเราเริ่มต้นขึ้นเมื่อพระเจ้าทรงประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมาให้กับเราในพิธีบัพติศมานั่นเองพระคำของพระเจ้าได้อธิบายให้กับเราได้เข้าใจว่าการบังเกิดของคนคนหนึ่งนั้นมีสองครั้งครั้งแรกคือการบังเกิดฝ่ายเนื้อหนังของเราและครั้งที่สองคือการบังเกิดฝ่ายจิตวิญญาณของเรานั่นเอง และชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเรานั้นบังเกิดขึ้นเมื่อเราเข้าสู่การบังเกิดใหม่ในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เริ่มนำทางในชีวิตของเราดังนั้นชีวิตที่กระทำตามการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นคือชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเราในค่ำคืนสุดท้ายองค์พระเยซูคริสต์เจ้าได้อธิบายถึงบทบาทหน้าที่ของพระวิญญาณบริสุทธิ์เมื่อพระองค์สถิตลงมาอยู่กับเราแล้วเนี่ยสิ่งแรกเลยที่พระองค์จะกระทำคืออะไรยอห์นบทที่สิบหกข้อแปดเมื่อพระองค์เสด็จมาแล้วพระองค์จะทรงทำให้โลกรู้แจ้งในเรื่องความบาปความชอบธรรมการพิพากษาพระเยซูคริสต์ได้อธิบายว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะช่วยเราได้เข้าใจว่าอะไรคือความบาปอะไรคือความชอบธรรมและอะไรคือการพิพากษาดังนั้นแล้วนั่นหมายความว่าชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเราจะเป็นชีวิตที่รู้ว่าอะไรคือความบาปอะไรคือความชอบธรรมและอะไรคือการพิพากษาของพระเจ้าเราจะเลือกทำตามความชอบธรรมขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าจากการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะทรงนำชีวิตของเราในทุกๆวันแต่แน่นอนว่าในขณะที่เราหลายๆคนรับบัพติศมาแล้ว เรารู้ว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์นำทางชีวิตของเราแล้วแต่เรายังคงใช้ชีวิตที่ล้มลุกคลุกคลานอยู่ในความบาปนั่นหมายความว่าอย่างไรพระบิดาอธิบายให้กับเราได้เข้าใจว่า ในขณะที่เราเลือกที่จะให้ความสำคัญให้กับชีวิตฝ่ายเนื้อหนังนั้นเป็นการที่เราเป็นศัตรูกับฝ่ายจิตวิญญาณแต่เมื่อเราให้ความสำคัญกับการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วจะทำให้เราเติบโตขึ้นฝ่ายจิตวิญญาณพ เปาโลได้อธิบายถึงเกี่ยวกับเรื่องนี้เกี่ยวกับความขัดแย้งในตัวเราระหว่างธรรมชาติแห่งความบาปและธรรมชาติแห่งพระวิญญาณของพระเจ้ากาลาเตียบทที่ห้าข้อที่สิบหกและสิบเจ็ดแต่ข้าพเจ้าขอบอกว่าจงดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณแล้วท่านจะไม่สนองความต้องการของเนื้อหนัง เพราะว่าความต้องการของเนื้อหนังขัดแย้งพระวิญญาณและพระวิญญาณขัดแย้งเนื้อหนังเพราะทั้งสองฝ่ายต่อสู้กันดังนั้นท่านทั้งหลายจึงไม่สามารถทำสิ่งที่ท่านปรารถนาจะทำเปาโลกล่าวชัดเจนว่าชีวิตของเราเมื่อเรารับเอาพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเราเมื่อเรารับบัพติศมาเราได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าอยู่เหนือเราทั้งหลายทุกๆคนเราได้รับการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องละทิ้งชีวิตเก่าๆของเราชีวิตฝ่ายเนื้อหนังของเราเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องเริ่มดำเนินชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเรา ตามการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์และทุกๆครั้งที่มีการเลือกเข้ามาในชีวิตของเราเราจำเป็นที่จะต้องเลือกทำตามการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ แล้วชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเราจะเติบโตขึ้นได้อย่างไร เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเรากำลังเติบโตขึ้นฝ่ายจิตวิญญาณแน่นอนการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์มาพร้อมกับการทรงนำที่จะทำให้เรานั้นเกิดผลซึ่งเราเรียกผลนั้นว่าผลแห่งพระวิญญาณในพระธรรมกาลาเตียได้อธิบายเพิ่มเติมว่าผลแห่งพระวิญญาณนั้นมีอะไรบ้างกาลาเตียบทที่ห้าข้อยี่สิบสองและยี่สิบสามส่วนผลของพระวิญญาณนั้นคือความรักความยินดีสันติสุขความอดทนความกรุณาความดีความซื่อสัตย์ความสุภาพอ่อนโยนการรู้จักบังคับตนเรื่องอย่างนี้ไม่มีธรรมบัญญัติห้ามไว้เลยพระคำของพระเจ้ากล่าวชัดเจนว่าหากพระวิญญาณอยู่กับเราเราจะต้องมีผลแห่งพระวิญญาณและผลแห่งพระวิญญาณของเรานี้เองจะไม่เป็นสิ่งที่ต่อต้านพระบัญญัติของพระเจ้าเพราะว่าได้กล่าวชัดเจนว่าไม่มีธรรมบัญญัติใดๆที่ห้ามเกี่ยวกับผลแห่งพระวิญญาณเลยถ้าฉะนั้นแล้วธรรมบัญญัติมีส่วนอะไรเกี่ยวกับชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเราเปาโลได้อธิบายในพระธรรมโรมให้เราได้เข้าใจว่า พระบัญญัติของพระเจ้านั้นมีส่วนอะไรกับชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเราโรมที่เจ็ดข้อที่สิบสี่เรารู้ว่าธรรมบัญญัตินั้นเป็นเรื่องฝ่ายจิตวิญญาณแต่ข้าพเจ้าเป็นเนื้อหนังถูกขายเป็นทาสให้อยู่ใต้บาปเปาโลได้กล่าวชัดเจนในพระธรรมโรมว่าธรรมบัญญัติของพระเจ้านั้นเป็นเรื่องเกี่ยวกับชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณนั่นหมายความว่าก่อนที่เราจะรับเอาพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของเรา พระบัญญัติไม่ได้มีส่วนใดๆที่จะช่วยเหลือเราเลยแต่เมื่อเรารับเอาพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยรอดของเราเราได้รับการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วพระบัญญัติของพระเจ้าจะเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของเราเมื่อเราดำเนินชีวิตตามพระบัญญัติของพระเจ้านั่นคือการที่เรากำลังดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณของพระองค์ และแน่นอนพระธรรมกาลาเตียได้กล่าวชัดเจนว่าผลของพระวิญญาณนั้นจะไม่ขัดแย้งกับพระบัญญัติของพระเจ้าเลย นั่นหมายความว่าชีวิตของเราที่เราเลือกกระทำตามการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์โดยการที่มีพระบัญญัติเป็นมาตรฐานในชีวิตของเรานั้นนั่นคือชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณแน่นอนว่าเรายังคงล้มลุกคลุกคลานครั้งแล้วครั้งเล่าแต่ทุกครั้งที่เราเห็นความบาปของเราเราจะรีบกลับมาหาองค์พระเยซูคริสต์เจ้าขอให้พระองค์อภัยความบาปให้กับเราและให้พระวิญญาณบริสุทธิ์เสริมกำลังให้กับเราให้เราดำเนินชีวิตของเรา ตามการทรงนำของพระองค์ตามพระบัญญัติของพระองค์และด้วยการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในทุกๆย่างก้าวล้มลุกคลุกคลานอยู่ในความบาปแต่เราไม่ยอมแพ้และกลับมาหาพระเจ้าเราเรียกกระบวนการนี้ว่าการชำระตนให้บริสุทธิ์หนึ่งเปโตรบทที่หนึ่งข้อสองตามที่พระเจ้าพระบิดาได้ทรงกำหนดไว้ล่วงหน้าและพระวิญญาณทรงทำให้บริสุทธิ์เพื่อจะเชื่อฟังพระเยซูคริสต์และจะได้รับการพรมด้วยพระโลหิตของพระองค์เปโตรอธิบายให้กับเราได้เข้าใจว่าผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์นี้แหละ เราจะได้รับการชำระให้บริสุทธิ์และการชำระให้บริสุทธิ์นี้เองไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่ช่วงข้ามคืนแต่จะใช้ระยะเวลาในการชำระให้บริสุทธิ์มากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นเรื่อยๆในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าด้วยการเสริมกำลังของพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ไม่เพียงแค่นั้นเปาโลได้อธิบายถึงเหตุการณ์นี้ด้วยเช่นกันสองเทสะโลนิกาบทที่สองข้อที่สิบสามพี่น้องทั้งหลายผู้เป็นที่รักขององค์พระผู้เป็นเจ้าเราควรขอบพระคุณพระเจ้าเพราะท่านอยู่เสมอเพราะว่าพระเจ้าได้ทรงเลือกท่านไว้ตั้งแต่เดิมเพื่อจะได้รับความรอดโดยการชำระของพระวิญญาณให้บริสุทธิ์และโดยการเชื่อความจริงเปาโลได้อธิบายในพระธรรมเทสะโลนิกาว่าเราจะได้รับการชำระให้บริสุทธิ์ด้วยพระวิญญาณของพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์จะช่วยชำระเราให้เราบริสุทธิ์ตามที่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าได้ถามต่อพระบิดาว่าขอพระองค์ทรงโปรดชำระเขาให้บริสุทธิ์ด้วยความจริงพระวจนะของพระเจ้าคือความจริงดังนั้นจึงทำให้เราได้เข้าใจว่าเมื่อเราเกิดมาจากมารดาของเราเราเกิดมาพร้อมกับธรรมชาติแห่งความบาป เราไม่สามารถที่จะทำดีพอที่จะเข้ามาหาพระเจ้าเราไม่สามารถรักษาพระบัญญัติของพระเจ้าให้ดีพอเพื่อที่จะให้เป็นคนชอบธรรม เราเข้ามาหาพระเจ้าได้ก็ต่อเมื่อเรามีความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า และเมื่อเรามีความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงมอบความชอบธรรมนั้นให้กับเราเราจึงสามารถเข้ามาหาพระเจ้าและได้รับการบังเกิดใหม่จากพระวิญญาณของพระองค์และเราเรียกชีวิตที่บังเกิดใหม่จากน้ำและพระวิญญาณนั้นว่าชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณเมื่อเราใช้ชีวิตของเรากระทำตามการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์และชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณนี้เองจะมีพระบัญญัติของพระเจ้าเป็นมาตรฐานในการดำเนินชีวิตของเราและเราจะเห็นผลแห่งพระวิญญาณผลแห่งพระวิญญาณที่จะไม่ขัดแย้งกับพระบัญญัติของพระเจ้าพระบัญญัติของพระเจ้าจะกลายเป็นสิ่งที่เราชื่นชอบและนั่นคือชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเราพี่น้องครับวันนี้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของท่านเติบโตถึงระดับไหนแล้วมีเพียงท่านเท่านั้นที่รู้ว่าท่านเติบโตถึงระดับไหน มีเพียงท่านที่รู้ว่าท่านนั้นใช้ชีวิตตามการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ขนาดไหนมีเพียงท่านเท่านั้นที่รู้ว่าชีวิตของท่านทำตามพระบัญญัติของพระเจ้าขนาดไหนเพราะในวาระสุดท้ายพระคัมภีร์วิวรณ์ได้เปิดเผยให้เราเข้าใจชัดเจนว่าในวาระสุดท้ายกลุ่มคนสุดท้ายนั้นจะใช้ชีวิตตามพระบัญญัติของพระเจ้าให้เรามาดูด้วยกันวิวรณ์ที่สิบสี่ข้อที่สิบสองนี่แหละคือความทรหดอดทนที่พวกธรรมิกชนจะต้องมีคือพวกที่ถือรักษาพระบัญญัติของพระเจ้าและจงรักภักดีต่อพระเยซูพระวิวรณ์กล่าวชัดเจนว่าในวาระสุดท้ายกลุ่มคนที่จะยังคงยืนหยัดอย่างทรหดอดทนเพื่อพระเจ้ากลุ่มคนเหล่านี้คือกลุ่มคนที่รักษาพระบัญญัติของพระเจ้านั่นคือกลุ่มคนที่เติบโตขึ้นฝ่ายจิตวิญญาณตามพระคำของพระเจ้าไม่เพียงแค่นั้นกลุ่มคนเหล่านี้จงรักภักดีต่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้าพี่น้องที่รักชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเราณเวลานี้จะเป็นสิ่งที่จะช่วยเราสามารถยืนหยัดอยู่ในวาระสุดท้ายในขณะที่โลกกำลังเปลี่ยนแปลงในขณะที่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเรากำลังจะเสด็จมาขอให้เราเติบโตขึ้นฝ่ายจิตวิญญาณขอเราใช้ชีวิตตามการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อว่าเมื่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้าเสด็จกลับมาเราจะได้อยู่กับพระองค์ในแผ่นดินของพระองค์ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ โมทนาสาธุการแด่พระบิดาเจ้าผู้สถิตในสวรรค์พระบิดาถ้าเราขอขอบพระคุณพระองค์ที่เราไม่จำเป็นต้องดีพอเพื่อเข้ามาหาพระองค์เราเข้ามาหาพระองค์ในสภาพที่เราเป็นอยู่และเมื่อเราเข้ามาหาพระองค์แล้วพระองค์จะทรงชำระเราให้บริสุทธิ์ด้วยพระวิญญาณของพระองค์ขอพระองค์ทรงโปรดเสริมกำลังให้กับเราให้เรานั้นเติบโตขึ้นฝ่ายจิตวิญญาณทุกสิ่งนี้กราบทูลขอและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน